เปิดมากะเจอเลยพี่น้องสลายยังใช้เคียนมานนะก็หายังมาถามเอ้ยชิเฮียนไปยังไหนสบายดีเอฟซีทุกคนนังหนาพี่น้องแป้งออกพี่น้องมันก็เลยเป็นแบบนี้เราต้องเบิกโผแป้งพี่น้องมาเศร้านี่ก็ได้โผแป้งแล้วแป้งกนรุดแล้วมันก็ประมาณนี้หน้าตากด้มาสั่งค้องอีกแล้วพี่น้องของบ่พ่อพี่น้องแกสิจักพันอีกเนาะ สังฆสีบ่พ่อและก็น็อตพี่น้องจ๋าและก็สีไปทาอันอีหยังก็แผ่นเรียบจังบ่ตีออมนอกแผ่นเรียบนี้พี่น้องนเนาะแผ่นเรียบตีออมนกด้พางในครับว่าละตีเด้อพี่น้องเพเพดานออมนกด้ดานอ้อมนอก่างในน่บ่ทันมีงบพี่น้องบ่ทันตีเนาะ กระเบื้องกรพันท่าซีวันกระเบื้องกระพันใสซีวันท่าอด้รพี่น้องเด้อมีแต่บ้านกินข้าวเที่ยงพี่น้องตอนนี้นะบ่ายมุ่งกว่าไชิ้ข้าวซ้อมมงกินมาแต่เฮือนบุญภูกกระถางเดียวนี้พี่น้องเลยมีแต่ให้สร้างสาบแล้วมุงสังกะซีแล้วใส่ทั้งทึ่งใส่เพดานอ้อมนอกแล้วพี่น้องเแผ่นเดี่ยวเนะลยราคาเท่ทั้งหนาทั้งหนุ่มไม่ได้พี่น้องเพราะว่านเนท และกระจายเงินค่าสร้างจบพี่น้องจ้าจบจบอยู่ที่เงินสร้างแต่ว่าจะเอามาจากไหนเดี๋ยวอ๋อ oh, พี่น้องเอเออ๋พี่จังล้ารุ่นประน้ำกันพี่น้องเลยแต่ว่าชิได้ร้กับท่านว่าพี่น้องมีแต่เอามือนี่เอามือนี้ให้มันหลอดเอามืออื่นให้มันหลอดพี่น้องใส่ซีบิตไปวันๆคือฮาวเบาอะอรเนาะ อันเนี้ยที่ชูเฮามาเอาเมือนอะก,กันได้ยังไงพี่น้องซังกระซีเนาะเพราะว่าพอใหญ่พามพันลืมสั่งเอาต้นที่มันมีสอกอันนี้พี่น้องพากันลืมสั่งมันมีศอกมาบาังทางหนาอันนี้พี่น้องแล้วก็นหนอดหาทงหนปอดกับปอพอพีกับสีประมาณทั้งหนึ่งพี่น้องทั้งกลางเพราะว่าท่าแต่อ้อมเพื่อนอันเดียพี่น้องข้างครึ่ง,ง,ง,งน่ะที่หลุมซังกระซีนั่น พูดดีตกใจเนี่ยพูดดีเรือแผ่นเดียวเกือบเมโนโบรได้บรอดูเขาได้ไะฮะยังเ<ด>ขายัางตัด,ดเรือแต่เดียวข้ายุยังมาทานันเอเขากำลังสิบปอ่งเตัดตัดแงมาเอาเงินเมตรสิบสามแต่ว่าเอาแผ่นเดียวคักแน่กระทินกับเด็ก้เห็นตนแรงยังมาหนามัสาบดีปลาลุมย่งรถซาดีะเอาใหม่เอาใหม่เห็น จเออเนเี่ยวตัดโทรศัพท์กับผมเร็วๆเร็วๆสั้นเชียร์ครับโหลดงีเนาะหนาไม่ไวรยเดี๋ยว,วเบิง่งราคาในนี้จังสิไปซื้อซีอยู่อีกห้างหนึ่งนะพี่น้องเด้อแล้วก็ซีเบซื้อบักโม่มาแห่ซ่างกินพี่น้องกินโคเมอร์พี่น้องบักโม่นะทามีบับกกล้วยกับหาวียังเหลือวีเดียวสุดท้ายอยู่ในไฮนนะพี่น้อง กินเบิดมือละวีไอ้สางอิ่มพี่น้องเอ้ยจริงจีไมีแห้งเห็ดเวียกเห็ดงานพี่น้องเอ้ยกินอิ่มเนาะถึงสีแดดก็ต้องทนแหละแต่ทุกข้อให้ขเขาจะอ,อิ่มเหมือนซะเนาะอิม่มคไายแนส่สางกะจีมีกำลังใจเห็ดงานเขาจังสิบมาว่าออพื้นเฮา, <c oughs> าเอาเรื่องของเรื่องก,ก็โอ้ยมพงดูพี่น้องเล็บนะเบ,บิ่งซอยด้วยฮะอ,อันนี้คือเคาะมือตัวเองจนเลือดหอบเงา เจบอยู่เบิดคืน,บนเ,นนเ,เบิดวันสองซัมเมอก์นั่นอย่งได้เศร้าเจ็บดังภัยจนห่อเลือดแล้วรอบบงง่งราคาพี่น้องกี่วะพอดีแท็กซิมาก็พอยายผ้าพอยายผ้ามาไปลาโหลดซโูโ้สิเบิ่งงานน้ำเขาหยันเขาเห็ดผิดมาสักเดือพักกันมากพี่น้องมันบริมีณยังหลายเนาะมีแต่สังกะสีแล้วก,คก,กะคกนบอกเม็ดมากเนาะสังกะสีแล้วกะบอกเม็ดมากข้าตัดกนระซื้อน็อตหาทงแล้วกะสีมีสามอย่างพี่น้อง ได้พาก,กันมาซา้มพะลุสภาพจังเหมยพี่น้องแทนตัวเองบุันกินกับเพนเหตุกินไหสางพี่น้องจ้าดาดงัวเอ,อ้ยดาดเนื้อที่เง,งื่อนสางซื้งงัวห้าวอะไรพี่น้องเล้กกะอ่ายังก็มียังเนานะได้ต้มเป็ดมาแต่เฮือนบุญมเมื่อเ้านี้เลิกกันั่วะไก่ไก่พอดีแทกตายตากแดดพี่น้องมันฆ่าตะนางพอดีส่วะไก่หน่อย สร้างคนได้แล็ได้ปนมาพี่น้องเลยกินน้ากันหาจังหวะเอากัดดัดล้วนเนื้อไอพ่นเน,เนาะมีน้กินอยู่ซองสามอย่างตําแจมักกอกพี่น้องเลยเขาืาวกากฟอย่ากเลี่ยวพี่น้องเลยพาอย่างเหตดงานใหม่พาอยากได้เงินไล่าทางไล่บอลพอได้มาเลี้ยงขอบครัวสร้างก็ได้เห็นใจเขาอยู่แดดห้อนแต่ว่บพอได้หิวหน้าหิวใน้หิวนยวน,ยวนยย่ในกินพี่น้องมียงกัดกินนํากันนะพี่น้องเนาะ มียังกะได้กินคือสมุดว่าเขาจำประแด็กเอาเอากับผมผ้าจำเนาะพี่น้องเขากันขา,กขาไก่ขากาสื่อปลาอยู่ห่านมะเฮ็ดพี่น้องเลยบ่ได้ให้หิวดอกหมดประทวงบ่ทันเท่เ<ร>ๆกันว่าบ่เป็นลเละพี่น้องเลยใอยากามมากิน่าังได้ก็ขอบคุณถูกคอมเมนต์ถูกกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้นอาอาทุกคนเขามาก็ให้ที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาแนะนำที่เขามาหับซมทุกๆุกคนเนาะ ก็เฮงแทะนอดหาทงกับสังกะซีนมตสิบสามเหมือนกันเลยจะเหมืนโรงงานใหญ่เนาะความฝันถ้าได้ใหญ่สำนี่อยู่อยู่เดินโคกนองหน้าบ้านสวนเฮาพี่น้องในโรงงานใหญ่ไปเลยโอ้พี่น้องจ้าคือสิขักเนาะฝันวาดไวอนาคตข้างหนา้าพี่น้องขา่าสิมีกะมีหรือว่าเนี่ยได้กะมีบ่้โหอนาคตข้างหน้าได้พี่น้องเลย อนาคตข้างล่างเนี่ยว่าอดีตเาเห็นผ่านมาแล้วพี่น้องจ้าอีลอยปลาัวพลังได้รอยเด้อพลังผู้ถูกกระวีไ่ได้พี่น้องเหรโอ้ยนอนเด้กตื่นเช้าก็เลยยิ้นอนพี่น้องตื่นตีสี่เขาไปใสบ่บาทยันพระท่านใสบ่บาทปกติก็นสิเป็นคนบ่คอยตื่นเช้ากันไดพี่น้องเอาเรื่องจริงๆแต่ว่าก็ ตื่นเศร้าเนี่พี่น้องจา้าตั้งแต่ว่าทาแม่เป็นเสียมาเนาะก็ตื่นเศร้าก็เก่าอยู่กเ็เป็นแม่เพื่อนแม่ซ่านพี่น้องเอ้ยได้เลยแหละกี้ยังว่ามีแม่เนาะเอาบริเห็ดกับแม่เห็ดน้องบาดเห็ดบาดบริเห็ดต่ส่วนมากกับชิเพิ่นะลรเห็ดให้กินแนเพิ่นมากเอาเห็ดปฏิ๊บเบอร์ดุคนเดียวอ้าวบอร์ว่าออกมาดีกว่าพี่น้องมันผ่านไปเลยออกามาแล้วมันตําแต่ว่าทุกมือในการ แม่์ไอ้ไข่ดาวมาโหดทอนทางหายพี่น้องโกดดอกไม้ให้บอกเพิ่อนกิ๊ตุกกับเพิ่นเอาหายแล้วครับเอาเงินให้เพิ่นพี่น้องเลยเพิ่อนหายดังแล้วก็เงินให้เพิ่นบอกเพิ่นเบิง่งนะโกดต้นไม้โกดทอนทางหายเพราะมันบอกวันจะเฮือนโอ้ยเดี๋ยวจังเบิ่งละค้าพี่น้องละกันจังไปบ่งสีว่าสีเอาสีได้เมื่อท่าเพดานพี่น้องจ้า แปดร้อยจะเอาเงินตัวใดตัวนั่นนะนะแปดหนึ่งนะมืดนีแล้วแปดร้อยผู้อ้าวอันนี้ก็<อ>ร้อยซันสิบบาทส,าบสังกระชี้แปดหนึ่งกับหนอดหาทงแปดร้อยอ,อ้ยอย่าเอามาเข่าทางหนาที่ล่ะ <c oughs> แผ่นเดียวกับหนอดหาทงพี่น้องหายเงินไปพันหนึ่งเดี๋ยวจังเบิ่งซีน้ำกันอีกพี่น้องตอนในขเข่าก็หิว ขาดทงมันขาดเทไรพบเลยได้จะไปเบิ่งกหานสีนะกันพี่น้องว่าเชิเอาสีใดเนาะสีไข่หรือสีขาวหนึ่งโบหมักเป็นในสีขาวขาวไข่นะพี่น้องมาแวะซื้อน้ำกินพี่น้องเขาว่านเขาเถียงว่านกินหิวุน่าพี่น้องจ้าอันนี้กระท่อมบ่อลมาบอยมาซื้อซองอันแล้วพี่น้องเด็กกำลังเห็ดห่างมันตัวนี้พี่น้องเด็กห่างมันตัวน่ากำลังขึ้นลังค่าพี่น้องวันนี้แหละเพิ่นมาซื้อเนาะแปดพันบาท เอ๊อาหานประจำพี่น้องเอ้ยซื้อน้ำกินก่อนเฮ้ยหิว,ห,วหิวเขาานน่าพมากินหนามแล้วพี่น้องโอ้ยตายแหละยิงได้เป็นหนังกลังเด้เนาะสร้างปถุถุกเลเกแน่แปดพันบาทประมาณน,น,น้อยๆได้พี่น้อง,งแล้วพี่น้องจ้าใช้ทางกลางมีอยู่บอกเอออันเดียตัวเทิงอ่ะพี่น้อง คือบ่มมีคนมาต้อนรับจะขายอยู่บอัอนนี้ก็ปัมม๊มน้ำมันพี่น้องค่าวันนี้มาเสียเงินจ่ายทุวกวันพี่น้องจ้าจนกระถังแล่นล่พี่น้องเอ้ยเสร็จสัดทุกชิงทุกอย่างหมดเลยได้อันหนึ่งเป็นยังอันหนึ่ง ได้อันหนึ่งพัยังอันหนึ่งได้อันหนึ่งพันยังบ่พอได้อันสองพัยังได้อันสามบนเฮานะพี่น้องเอ้บ่สุดในการดิ้นรนบ่สุดในการข่ยครัวบ่สุดในความฝันบ่สุดน้ำความคิดก็เห็นล่างขามอันขึ้นอันนี้คือสีทาเพดานนะพี่น้องเนาะสีทาแผ่นเรียบ ชีตาเฮือนอย่างระพี่นออ้องเดอยังไม่ทันได้งายฮู้แหละชาพี่น้องชาเขียวไม่หวานไม่ใส่ไขม่มุกอจอกและสินหาท่ากีบพอทีแท็กกระตนล,งลังละแหลนรพี่น้องใส่สุดเห็ดงานมาเลย <laughs> เท่าไรนะพ่อมึงสียังบไบอกให้เพื่อนอันน้นบอกส้างค่ะวาอยางเงาะอย่งเกาะตน้บีน่นตะลเสบาะอย่างเกาะสั่งว่าอ่อนมันทารวดเดียวงามโหลดบนนี้นะเท่าไรนะปานป่านที่ีกับอ่อนมาหาลอยวันนี้ป้ามาหาลอย สิอยย่างนีี่ไข้าอสื่องเ่องาอยสียังข้าวไข่บ่แล้วไซแบบมันอ่ะหมี่เบสสีาสีขาวไข่เขาก็บอกเลยนี่ี่มันที่แถวไเลยทาแผ่นเรียนเป็นแถวหันซีเฮือนแถวหนี โอ้เออเด่นเด่นเขาเห็ดเป็นแถวเป็นแถวว่พี่น้องเออเห็ดง่ายเนาะสบายไปอีกแบบท่านผู้ชมเอาตั้งนอกบ้านบอลลูมบ์่ตั้งบังในๆตั้งนอกบ่ะังกะซีได้พี่น้องอืมเขาเห็ดขาดเนาะกระทินไว้เห็นกระเบื้องอุ้ยงามท่าอีแมวสิอุ้ยงามกันเตยนอ่อนสำนักดีแหละลูกเอ้ยได้แบบนั้นแล้ว Oh. <c oughs> เขาได้บอนนอนส,บบอสําดาบอลสุกหัวนอนกน็โอเคแหละดีแหละสีอยากได้กระเบื้องอีกก้อยหาไปอีกก้อนพี่น้องหาไปเรื่อยๆค่ะได้เมื่อได้สีได้เนาะพี่น้องแต่เฮื่อนเนาะยังมาสีโบได้ก็ยังได้อยู่เี้พี่น้องยังได้เป็นโครงห่างขึ้นจำนั่นเนาะพี่น้องกราบขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนมต์คำติชมคำบอกสอนพี่น้องทุกๆคนที่ขามาหับสมมาให้กำลังใจปวดหอยหิวเข่าร้อยเอ้ยแน่เริ่มถือ่อหรืล่าหกร้อยบาทกับแปดร้อยบาทพอดีพันสี่พี่น้องสมมุติจะจะได้สีไข่ดีกว่าสีไข่หรืเห็นบอลเป็นผ้าครับนั่นเอาข้าวไข่เนาะข้าวได้หรือเปข้าวบอกว่าพ่อเอาข้าวได้ไปเมื่มอพ่อ,อ,อก,กับสร้างคนเลยพี่นอ้องพ่อ,อ,อก,กับสร้าง แข้งแก่งเราท่านผู้ชมพี่น้องซื้อแตงโมสามหมากพี่น้องสามหมากาหาสิพันพี่น้องจ้าเอามื่อฝากสา่งเนาะอเ,เอากาสีเ<ม><ม>ก็บภาพบรรยากาศะเพียนสนีเดอร์ท่านผู้ชมพอกันขีดหนาว่าอะไรหนาขึ้นนั่นอ,อนาเบพี่น้องปเลยแปองออกเบอเล์ไรฟังใจจ้าสวัสดีเมื่อนี้นั้นแดดออกมาละข้าวพี่น้องแต่ออกมาละฮอน แต่ว่าเดียวกบคึมเนี่ยบอกไปหน่อยคือพ้นสีตกนี่